สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับช่องอีสานสัมมะปิอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็ ผ่านไประยะเวลาสองเดือนค่อนข้างนานพอสมควรที่บ่าวพอดไม่ได้ลงคลิปนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสดีได้มาอัปเดตต้นไม้ในคลิปที่แล้วนะครับผมที่ได้ทำการ ตัดวางข้อต้นฟิโลหูช้างเลื้อยนะครับแล้วก็ ต้นอื่นๆนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูต้นตอนะครับของ ต้นไม้ที่เราตัดไปในคลิปที่แล้วผ่านไปเป็นระยะเวลาสองเดือน พัฒนาการเป็นยังไงบ้างนะครับผม อันนี้ก็เป็นต้นตอของ ฟิโลหูช้างเลื้อยนะครับเนี่ยครับ ฟิโลหูช้างเลื้อยที่บ่าวพอดได้ตัดไปก็คือตรงนี้จะเป็นตอเขาเลย นะครับอันนี้ตอซึ่งต้นตอตรงนี้ค่อนข้างจะยาวเลยนะครับผม ก็ทิ้งทิ้งยาวไปเลยนะครับ ซึ่งตัดเฉพาะจุดที่มัน ยุ่งยุ่งหรือว่าไม่เป็นระเบียบออกไปนะครับผมทีนี้เขาก็ แตกยอดออกมานะครับผม แทงยอดออกมาตรงนี้ก็จะเป็นยอดเขานะครับ ผ่านไปไปเป็นระยะเวลาสองเดือนนะครับ ได้ใบมาสองใบยอดนี้ได้ใบมาสองใบเห็นนะครับ อันนี้ใบที่หนึ่งใบที่สอง นะครับแล้วก็ ยอดหนึ่งหลอดนะครับอ่าสามใบโอเค มองไม่เห็นนะครับสามใบนู่นนะครับใบใบที่สาม ก็สรุปยอดนี้ได้สามใบนะครับสามใบหนึ่งหลอดนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้มันมีความหนักมาแล้วครับ เดี๋ยวบอกว่าต้องหาเชือกมามัดใส่ระแนงตรงนี้เอาไว้นะครับ ให้รากมันยึดกับระแนงเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกว่ามีมียอด แทงขึ้นตรงไหนอีกไหมนะครับสำหรับต้นฟิโลหูช้าง ก็จะมีด้านล่างนะครับ ตรงนี้หนักจนจนรู้สึกว่าจะหักแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกยอดหนึ่งนะครับที่มันงอโค้งออกมาหาแสงนะครับ ก็ได้ประมาณ สามใบหนึ่งหลอดเหมือนกันครับอ่าสามใบหนึ่งหลอดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหนึ่งหนึ่งต้นหนึ่งตอสามารถแทงได้ หลายยอดนะครับไม่ไม่ฟิกว่าจะ แค่ยอดเดียวนะครับผมสามารถเจริญได้หลายยอดแต่ว่า อาการที่มันมีหลายยอดมันอาจจะทำให้ยอดใดยอดหนึ่งไม่สมบูรณ์ได้นะครับ บ่าวพอดคิดว่ายอดบนนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับเพราะว่ามันได้รับแสง ค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็อีก สายพันธุ์หนึ่งก็คือเป็น ฟิโล Golden Dragon นะครับ Dragon หรือว่ามังกร อันนั้นคือก็คือยอดที่เขาแทงขึ้นมาใหม่นะครับ ในสองเดือนที่แล้วที่เราตัดไปอันนี้คือยอดใหม่ของมันนะครับ แล้วก็จะมียอดล่างอีกอันนึงนะครับ ที่อยู่ตรงนั้นนะครับ ที่เห็นอ่อนๆตรงนี้นะครับ อันนี้อันนี้ก็คือยอดใหม่ของมันนะครับนี่ นะฮะ แล้วก็มาดูกระถางที่เราชำเอาไว้นะครับ กระถางที่เราชำเอาไว้อันนี้ อันนี้เป็นใบเก่าของมันนะครับค่อนข้างจะโทรมพอสมควรเพราะว่า บ่าวฟอสตั้งไว้ในร่มแล้วก็เวลาที่ มีแสงส่องถึงนี่คือ แดดร้อยเลยนะครับ ช่วงฤดู เปลี่ยนฤดูไปเข้าหน้าหนาวช่วงเดือนพฤศจิกาตรงนี้จะได้รับแดดเต็มที่เลยก็คือร้อนมากนะครับ ทำให้ใบเก่าของเขา มีลักษณะไหม้เลยนะครับ แต่ไม่ซีเรียสแล้วนะครับคือมันแทงยอดแล้ว โอเคไม้พันธุ์พวกนี้เขาจะต้องอยู่ในร่มรำไรนะครับถ้าเจอแดดร้อนมากๆเขาทนไม่ได้นะ อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าบ่าวพอดไม่มีที่ตั้งนะครับผม ไม่จะไม่ว่าจะเป็นพวกหูช้างที่ ด่างน้อยนะครับเอามาตั้งไว้ตรง บริเวณใต้ร่มข้างระแนงนะครับ ตัวนี้ก็จะได้รับร่มจากต้นหมากเหลือง นะครับต้นโมกนะครับตรงนี้ อันนี้คือยอดสองเดือนที่เราชำนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้จะเป็นฟิโลหูช้างนะครับ ได้มาหนึ่งยอดนะครับใบเลี้ยงเขาจะเล็กหน่อยนะครับใบเลี้ยง เดี๋ยวยอดต่อไปก็จะเป็นใบแฉกสวยงามแล้ว แทงขึ้นนะครับแทงขึ้นฟิโลหูช้างจะ แทงได้ดีกว่าตัวอื่นๆนะครับในรอบนี้ที่เราชำกัน เนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นยอดเขานะครับ อันนั้นก็คืออันนี้เห็นไหมครับสองเดือนเต็มๆนะครับผมคือเดือนกว่าหรือเดือนหนึ่งถ้าเลี้ยงดีๆก็แทงยอดแล้วแหละครับ แต่เราพอดแบบเลี้ยงแบบปล่อยไงนะครับใส่กระถางไว้แล้วก็ รดน้ำอย่างเดียวเลยนะครับจะเห็นว่า อ่ายอดนี้ก็ใหญ่เลยนะครับนี่อันนี้คือยอดใหม่นะครับอันนี้ใบใหม่ อันนี้มาดูฟิโลดากอน งอกหรือยังนะครับดากอนนี่ก็จะที่จริงก็ง่ายนะครับแต่ว่ายังไม่งอกเลย อันนั้นดากอนดากอนต้นหนึ่ง ดากอนเท่าที่เห็นดูก็ ยังไม่งอกนะครับ แต่ว่าให้เพื่อนๆดูเลยครับถ้าเกิดว่าใบเขาไม่ตาย ใบเขาไม่แห้งเดี๋ยวยังไงก็งอกครับผมก็ต้องใจเย็นๆหน่อยอันนี้ใบเขายังเขียวอยู่เลยครับ เนี่ยใบเขายังเขียวอยู่เลย คือถ้าเราไม่ได้รีบอะไรเราก็ไม่ต้องไปรื้อปล่อยไว้ตามธรรมชาติไปเลยครับจนกว่าว่า ผ่านไปหลายเดือนแล้วมันไม่งอกเราค่อยรื้อทิ้งนะครับ เพราะว่าเราไม่มีต้นทุนอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ไปดูอีกจุดหนึ่งที่ตั้งเอาไว้นะครับจะเป็นอยู่ส่วนของหน้าร้าน ส่วนของหน้าร้านนี้ก็โดนแดดเต็มๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น แดดที่ส่องเข้ามานะครับ จะเห็นว่าแดดเต็มๆเลยนะครับ จะได้รับแดดช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะครับประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมง อันนี้ก็จะเป็น เออมอนสเตอร่าที่เอาลงมาประดับไว้หน้าร้านนะครับเพิ่งย้ายลงมา ซึ่งก็พอโดนแดดมากๆก็จะรับแดดไม่ค่อยไหวเหมือนกัน อันนี้ครับ เหมาะกับการเลี้ยงในร่มลำไรนะครับ แต่ที่บ่าวพ่อเอามาปลูกนี่คือ ที่ในโรงเรือนบนดาดฟ้ามันมันแน่นนะครับก็เลยย้ายลงมานะครับ เอามาใช้ประโยชน์บ้างอันนี้ซ่อนไว้อยู่ใต้ เอ เฟิร์นข้าหลวงนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ฟิโลหูช้างนะครับ อ่าอันนี้เป็นฟิโลหูช้างฟิโลหูช้างงอกทุกต้นแล้วนะครับ นะฮะ เป็นพืชที่เลี้ยงง่ายมากนะครับ สมัยก่อนเมื่อบ่าวพอดเลี้ยงใหม่ๆก็ ชำข้อของ ดากอนก็งอกง่ายเหมือนกันนะครับแต่ช่วงนั้นก็จะมีอบใส่ถุงไว้ก็งอกในหนึ่งเดือนก็งอกแล้ว อันนี้ใบเก่าเขา เน่าตายไปก็งอกเรียบร้อยก็รอดแล้วนะครับ แต่อันนี้เป็นยอดของพินนาคนะครับยอดของพินนาคนี่ยังไม่ไปไหนเลยนะครับแต่ว่า พินนาคก็งอกยากเหมือนกันนะครับผมเท่าที่ผมดูแล้วนะครับ กระถางด้านในนี่คือพินนาคนะครับ ตรงนี้คือพินนาคเป็นยอดของมันนะครับยังไม่ไปไหนเลยนะครับแล้วก็ มีงอกอยู่หนึ่งกระถางที่อยู่บนบ้านนะครับอยู่บนดาดฟ้านะครับ ของพินนาคนี่งอกไปหนึ่งยอดละส่วนตอของพินนาค ก็เพิ่งจะแตกใบมาเล็กๆเนี่ยครับ ตอของพินนาคอันนี้เป็นตอของพินนาคนะครับ ครับผมก็สรุปได้ว่าฟิโล หูช้างนะครับฟิโลหูช้างเลื้อยก็เป็นต้นไม้ที่ เพาะขยายพันธุ์ง่ายมากนะครับผม เพาะขยายพันธุ์ง่ายมาก อันนี้อันนี้ยอดของอะไรหมด อ๋ออันนี้เป็นยอดหนึ่งของหูช้างนะครับอันนี้มันแทงออกไปนอกระแนง อืมมันแทงออกไปนอกระแนงบอกว่าก็เลยดัดเข้ามาให้มันอยู่ใน ระแนงบ้านเราเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นบ้านคนอื่นนะครับ อ่าสรุปสรุปตอนนี้ได้สามยอด ก็ฟิโลหูช้างเป็นต้นไม้ฟอร์มสวยนะครับผม เป็นต้นไม้ฟอร์มสวยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครชอบปลูกก็หามาปลูกได้เลยครับผม เป็นต้นไม้ที่ เลี้ยงง่ายโตไวนะครับแทงยอดเร็ว เพาะพันธุ์ง่ายนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครอยากรู้ว่า วิธีตัดเพาะชำทำยังไงนะครับในกลุ่มของพวกฟิโลเดนดรอนก็ แนะนำเข้าไปดูในคลิป ก่อนหน้านี้นะครับผมก็มีทำเอาไว้ให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ่าวพอดก็ขอฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้นะครับผม มีอะไรสอบถามก็ รบกวนคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ